สบายดีพี่น้องยามเช้า ข้าวเช้านำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน เอามา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
สบายพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเด้อ ตอนเช้า
ตอนเช้า นึ่งผักพี่น้อง
ผักกะเดา
แล้วก็แม่มอนแกงอันนี้ แกงจืดหมูเขาเจ้าบดนะ แม่มอนซื้อมาเมื่อวานนี่ ใส่ถั่วงอกพี่น้อง มากินนำกัน เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคน ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มาเด้อ ลูกหลานๆ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ทำกินโลด ซุเจ้ากินโลด บ่ต้องอันนั้น ต้องถาม ข้อยดอก ข้อยเว้า
กินโลดนะ พากันกินโลดนะ
ข้อยเว้าเอฟซี
กินโลด กินโลด
มากินนำกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเด้อเล็ก แม็กกี้ ซาลี่ คิม ขำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ เป้า ขำน้องเด้อ แล้วก็เพื่อนๆ ทางเยอรมัน มาเด้อ กินนำกันเด้อ ข้าวเช้า แม่มอนก็สิกลับเมือมื้อนี้แหละ บ่แฮงอยู่ดอก สิเมือ สิค่อยเมือ เมื่อยนี่ใส่ก็สิเซานะหั่นแหละ มื้อนี้นะ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ไกล
100 ปลายหลัก
100 ปลายหลัก มันบ่แม่นใกล้ กว่าสิฮอดเฮือนน่ะ ก็สิค่อยเมือเซาเมือกับหลาน มาหลิ้นอยากมา สิเฮ็ดได้ คอยเมือคอยมานี่แหละ ขอบมุกขอบใจทุกแรงเชียร์แรงใจ ที่อยู่ข้างๆ เนาะ ที่ให้กำลังใจแม่มอน ให้กำลังใจหลาน
นี่เหรอ ถึงบ่
ขอบมุกขอบใจทุกกำลังใจ เรื่องข้างนอกของแม่มอนฮู้ แม่มอนเห็น เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แม่มอนบ่สนใจ แม่มอนปล่อยวางหมดเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่อยากสนใจแล้ว แม่มอนเมื่อย เมื่อยนำสุขภาพตัวเองก็เมื่อย เมื่อยในจิตใจ เมื่อยหลาย บ่อยากยุ่งเกี่ยว ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนอยู่ในขันติแล้ว พระเจ้าเพิ่นก็บอกว่าให้อยู่นิ่งๆ แต่ก่อนน่ะแม่มอนสิเป็นคนเลือดร้อนเนาะ ได้ยินหยังก็อยากเว้า ได้ยินหยังก็อยากเว้า ตะกี้นะ ตอนนี้น่ะแม่มอนบ่สน บ่หยัง บ่วน บ่หยัง ไผอยากเว้าหยังหยังก็อย่า บ่สนใจแล้ว ให้เพิ่นเป็นไฟ เฮาเป็นน้ำซะดีกว่า แม่มอนสิเป็นน้ำเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจแม่มอนทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนสิเป็นน้ำให้พี่น้องเอฟซีหมดทุกคนอาบ เย็นสบาย สโลมหัวใจเย็นสบาย บ่ให้คิดหยัง บ่คิดหยัง แล้วก็เอาเรื่องหยังมาคิดใส่สมอง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง อยากสงบ อยากอยู่ในความสันติเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวก็เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คือเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แม่มอนขอยุติ บ่อยาก บ่อยากเอ่ยหยังแล้ว
สุดยอดเลย
อยากอยู่ในความสงบ
เออ อยู่ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ธรรมะชนะอธรรมคือเพิ่นว่าเลยเนาะ แม่หมอนบอกไปเบิดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอนบอกไปเบิดแต่ อธิบายไปเบิดแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ให้เห็นหมด
เอาไปส่งเด้อ
เห็นดีแล้ว เห็นดีแล้วจะปล่อยวางได้ ข้อยก็ยินดีนำ ชมเชย
ปล่อยวาง
ปล่อยวางแหละดี
เออ ปล่อยวาง
ปล่อยวางแล้วก็จบ ถือว่าดี เฮาก็ดีแหละ มีแต่เฮาคิดว่าแนวใดเฮาสิมีอยู่มีกินได้ ทำกิน ซ้ำซาตาย เฮาเฒ่าแล้ว ผู้เขายังมั่นยังยืน ผู้เขายังมีเหื่อมีแฮงก็ปล่อยเขาไปตามเขา ลูกเต้าลูกหลานก็คือกัน
มีแต่คิดแต่ว่า
ไปตามเขา
มื้อใดสิกินหยังกับหลาน บ่เท่านั้นแหละ บ่ได้คิดหยังได้ของมื้อนี้
พอเฮาเลี้ยงได้นะ เลี้ยงลูกได้ เลี้ยงได้แต่ร่างกายเขา หัวใจเขาเลี้ยงบ่ได้ คือหลานนี่คือกันเนี่ย หลานคือกัน ถ้าเขาเป็นคนก็มันต้องเป็นคนให้เฮานั่นแหละ มันบ่เป็นคนก็เบิ่งเอาจังไปซี่แหละ หลานก็เลย นี่เล็กๆน้อยๆ เฮาเลี้ยงเอา
เลี้ยงเขาใหญ่
เลี้ยงให้เขาใหญ่ เขาคิดได้ก็ดี เขาคิดบ่ได้ก็ปล่อยวางตามชะตากรรมของมนุษย์ว่าแล้วก็ได้ ของคนเฮา เฮ็ดได้มันสิมีกิวกินเฮาอะ เฮามีเหื่อมีแฮงโทษ
ปล่อยแล้วข้อยบ่สนนะ
ปล่อย ข้อยเมื่อย ดี ชมเชยหลาย ข้อยก็บ่อยากให้เจ้าคิดหลาย เพราะซื่อนะ ให้เจ้าคิดว่ามีข้อยอยู่นี่นะโทษนะ
เท่านั้นแหละ
มีแต่ข้อยอยู่นี่นะโทษนะ
อย่าเคลียร์ไพ่นะ อย่าเคลียร์ไพ่นะ
บ่ได้เอาค่าเฮือนดอก
มีแต่เจ้าน่ะ บ่ได้คิดหยัง เจ้าแหละ นั่นแหละ ข้อยจังอยากมาอยู่นำเจ้า ข้อยอยากมาอยู่พี้
นี่มีแจ่วแล้วก็จ้ำนี่ จ้ำนี่ สอบ อยู่สอบของเขา บ่ต้องสอบ เขาว่าได้ก็อย่านะ เขากินข้าวเฮา เขากินข้าวเฮาแล้วบ่โซของเพิ่นเลยดี กินข้าวโตโซของเพิ่นน่ะ มันบ่จบ กินข้าวเฮาน่ะ นี่ได้ปรึกษากัน นี่ได้ข้าวสิงาม ข้าวสิมีในเล้าอะ โถ้ย
อย่าเคลียร์ไพ่
เนี่ย เฮ็ดได้สิมีข้าวในเล้ากินหั่นนะ
แม่น
ไปสอ เขาหากิน เขาทำกินเรื่องเขา เขาคิดได้ เขาสิยืน เขาคิดบ่ได้ก็เรื่องเขา คืออันนี้ FC เพิ่นแล้ว เพิ่นคิดเห็นเฮา เพิ่นก็ให้เฮา เห็นบ่ บ่แม่นเสื้อแซงเฮาเด้ เพิ่นก็ยังแพงเฮาเด้ ลูกหลานเขาบ่แพงก็อย่า ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปโลด ชมเชย ชมเชย เจ้าคิดได้ ข้อยก็ดีใจนำเจ้า ข้อยอุกใจนำเจ้า คุมื้อนี่ อุกใจที่สุด ยามใดก็เห็นแต่น้ำตา ยามใดเห็นน้ำตา โอ้ย จะสิแนวใด ผู้น้องก็บ่ซ่างสิเว้าเนาะ ดีแล้วเจ้าคิดได้ ข้อยก็นั่น
บ่มีน้ำตาดอก
จะมีหยังละมาเลย
ข้อยบ่มีน้ำตา
มาอยู่ใกล้ข้อยก็แฮงดี
ข้อยมีความสุข ข้อยมาหาน้องหาหนุ่ง ข้อยก็มีความสุขในใจข้อย จะเบิ่งตรงไฮ่ตรงนาข้อยสบายใจ ข้อยม่วน
เฮ้ย แล้วเฮามีเงินเนาะ
ม่วนในใจข้อย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผักกิน ทำซ่า ใครมีวัตถุหลายขนาดก็เอาไปนำบ่ได้ดอก
เอาไว้นางสังทองมาเลย
เอาไปนำบ่ได้
ตายไปก็แล้วเลย
ขนาดเจ้าชีวิตเนาะ รัฐบาลเขายังเอาไปวัตถุมันเอาไปบ่ได้คนนี้คนเอาไปได้ ลูกหลานน่ะสืบทอดต่อ เฮ็ดไปแล้ว
มาที่ข้าวกันพี่น้องเอ้ยมาทุกคนนะที่ข้าวกัน
แป้งเขาเด้อ แซ่บแล้วกินข้าวมื้อนี้ก็แซ่บกันดีใจหลายเอ้ยปล่อยวางได้ปล่อยกับผู้นึงแล้วเบา บา
มาไปชะห้อง คู่เธอใหม่ได้
เย็นเพื่อนเด้อลูกไฟใหม่เด้อ
อืม
เท่าแล้ว ลูกหลานเบิ่งก็เบิ่งลูกหลานเบิ่งยา เขาถอนะ ยา
มันกินในมะขามบอก
บ่ได้คนหนึ่งคนหนึ่ง
เฮ้ยงั้นนะ
นี่ก็ยินดีสุดแหละ FC ทุกๆท่านที่
เขามาติดตามเนาะมาติดตามเบิ่งให้กำลังใจ
ซอย ติดตาม อุปสรรคคำสู้
ให้กำลังใจ
ดีใจหลาย
ทุกสิ่งทุกอย่าง มีจุดนี้ก็
ให้พวกเจ้าค้าขายง่ายมือขึ้น ทำงานก็ให้หุ่งให้เฮือง ให้มีความเจริญเจริญไปเรื่อยๆ เป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานเนี่ยสาธุคำคูณคำคูณ
มีรายได้ถึงจุดนี้ก็ย้อน FC ติดตามเนาะ ที่เบิ่งมาตลอด ให้กำลังใจมาตลอด เดี๋ยวมันก็ขอบอกขอบใจกับทุกอย่าง
บ่ปอดปันหน้าเมื่อแล้วบ่มาเล่นข่าวเด้อ คำอ้ายเด้อ <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่ตั้งไว้น้ำนี่มาลินน้ำแน่ บ้านโพไซเมืองพระลานไซ
มันไม่เมื่อที่บ่นะ
นั่งมือมือ
มันเก๊กได้
คันมาลินกับบุมีนะตอนหับกันมีแจวมีจุแหละกินน้ำกันน้องหนูเลย อืม งั้น
ในมันแค่ แก่ส่งกันใน
มันบ่แก่เนาะ
มันแก่
ก็ได้สองหมากจะบ่ได้เบิ่งแต่ว่า หนูกัดแล้วบ่จ้าจะมาปลูก
ลืมปิดมาหายมาแหวว่าจะไม่ได้หมาแห้งมัน ลืมเอามาหายซะ หมาแห้งก็ไม่
แต่มันแข็งอะ
เอามาต้องเอาตัวหมาหาวแล้วมากะถึงจะเป็น
มาหาว
เอาไปซัก นั่นทอดมันจะบานทอด แม่เลยกินมะขาม
ง่ายกินข้าวอิ่มแต่เช้าเนาะอ่าเนาะ
กินหมักแตงเพื่อกินข้าว
<laughs> มวยใส่คำบักใหญ่แหนกระดูก
ก็นี่กินลาบ
กินแห้งกระดูกแล้วแต่เขา
เออ นี่เรื่อง เออมีให้เพิ่มกินตามเสียงเลย
บ้านมึงนะ
ไปจังเมื่อ
ปลามันบ่ลง
โอ้ยมันบ่ลมนะมันนี่นะ
น้ำอะไรก็มีเลยจำปาซีอิ๊วก็มีเลย เรื่องนะ เรื่องกินนะ
มันซื้อมาไว้กันก็บ่เล่นแต่เป็นเดือนสองเดือนจนเท่ามันมา
บ่ช่วยกิน
น้ำหมดหอยคือกัน
ว่ากินยังกินไปเลยนะ เมื่อเด็กนั่นนะ
คือกันนั่นแหละเขาก็กินหยังเขาก็กินคือกัน
แม่บ่ได้มักกินว่าซั่น
ส่วนหลายคน
จำแจ่วปลาแดก
ก็อยากลวกผักแจ่วปลาแดกของมือ
แจ่วปลาแดก
เออเนี่ยนี่ฮะเนี่ยนี่ ของมันของทอดของจืดนี่บ่ปานใดล่ะ แห่งเลือกไขมันมันแห่งมีตลอด
กินผักกินหมักแตงแบบที่มันแซ่บกว่าล่ะ ก็มากินนี่ ลวกผักทานหมักแตงใส่กินกับแซ่บจำแจ่ว
กันอียันดูมักก้อยมักซีน หมูบ่ซื่อๆดอกมันนะ มันมาเฮ็ดนอนอันนั้นเพี้ย
เขาแต่บ่เห็นตั้งทรงขึ้นได้แหละบัดนี้
ขีดเอา ขีดนะ
มันน่ะซื้อกินกูตลอด
อืม
ซื้อตลอดสิอ่ะมันเห็นอยู่พ่อแม่ตั้งทรงขึ้นยังซื้อมากินอยู่
มันเหมือนหมักสิเนาะ
เออ
อืม
บัดกินน้ำมันเหมือนบ่เห็นขึ้นได้แหละ
มาแล้วก็ซอยซอยซอยแล้วนอนเพี้ยกินเท่านั้นเฮ็ดอะไรมันเฮ็ดมันเฮ็ดอะไรมันเฮ็ด
ตั้งทรงเลยมันหลากอันนี้
เออมันกิน
เออมัน
โอ้ยมันยากแต่พอไม่ได้กินนะ อืม
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อลืมติดตามคลิปหน้าเด้อลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องหมอนกินยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บา ย